ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนในเรื่องของการปริ้นบัตรนะครับปริ้นเป็นบัตรแข็งเลยบัตร PVC นะครับซึ่งตอนนี้เราจะใช้เป็นเครื่อง Epson นะครับ อ่า
เราจะใช้เครื่อง Epson รุ่นนี้ครับ เป็น Epson l805 นะครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องมีคือรุ่นนี้มันจะแถมถาดมาให้แต่ว่าเป็นถาดสำหรับปริ้น ซี ดี นะครับ เราต้องซื้อถาดแบบนี้มาครับ เป็นช่องใส่ บัตร PVC นะครับ ใส่ได้ทีละสองนะครับ แล้ว PVC ที่ใช้นะครับ ก็จะต้องเป็น บัตร PVC ที่สามารถใช้กับเครื่องปริ้น Inkjet ได้นะครับ อ่า สำหรับอันนี้นะครับที่ผมมีอยู่ก็จะสามารถเป็นบัตรขาวนะครับปริ้นได้ทั้งสองฝั่ง นะครับ อ่า ซึ่งตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่สามารถปริ้นบัตรเป็น PVC แบบนี้ได้นะครับ มันปริ้นได้แค่เป็นแผ่น ซี ดี นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการดัดแปลงนิดนึงอ่าที่ตัวซอฟต์แวร์ไม่ได้ดัดแปลงตัวเครื่องนะครับ อ่าซื้อแค่ถาด PVC ตัวนี้ในไทยน่าจะอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าจะสั่งจากจีนก็น่าจะประมาณร้อย ร้อยนิดๆนะครับ
อ่านะครับขั้นแรกนะครับ เราต้องมีการลง driver ก่อน ก็คือลง driver ของเครื่อง อ่ารุ่นนี้นะครับ รุ่น Epson l805 นะครับ อ่า ซึ่งเราต้องลง driver อยู่สองรุ่นนะครับ ก็คือรุ่นของ l805 นะครับ แล้วก็ ตัวของ อาร์ สองแปดศูนย์ นะครับ เพราะว่าตัว อาร์ สองแปดศูนย์ เนี่ยจะสามารถปริ้น ตัวเครื่องจริงๆของมันสามารถปริ้นตัว PVC ที่เป็นแบบการ์ดได้นะครับ แต่ l805 ปริ้นไม่ได้ ปริ้นได้แค่ ซี ดี นะเราต้องใช้ driver สองอันนะครับ อ่าอันแรกเราก็ลง driver ของ l805 ก่อน ก็คือตัวเครื่องจริงของเรา จะใช้ driver ที่อยู่ในแผ่นติดตั้งเอาก็ได้นะครับ อ่า ก็ setup เหมือนเครื่องปริ้นทั่วไปครับ ก็คือเป็นของ อ่าตัวเครื่องของมันโดยเฉพาะนะครับ ใช้ที่ติดมากับเครื่องก็ได้ ตอนนี้เรามาดู driver นะครับ ไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ดู Device and Printer อ่าตอนนี้จะเห็นว่าเครื่อง l805 ถูกติดตั้งเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือสามารถสั่งปริ้นงานอะไรได้ตามปกติแล้ว แต่ทีนี้เราจะมาปริ้นบัตร PVC นะครับ เราต้องลง driver อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือต้องมาลงตัว อาร์ สองเก้าศูนย์ เข้าไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้ครับ Epson Stylus Photo อาร์ สองเก้าศูนย์ Series นะครับ อ่าตัวนี้เราไม่มีเครื่องจริง เพราะฉะนั้นเราก็ติดตั้งแบบ manual นะครับ อ่าผมเลือกเป็นพอร์ต คอม หนึ่งนะครับ ก็คือเราเลือกพอร์ตเองนะครับ ไม่ได้ให้ระบบมันค้นหาให้ตัวนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย มาดูที่เครื่องปรินเตอร์ของเรา นี่ครับก็จะมีเครื่องตัวนี้ขึ้นมา อ่าแต่จริงเราต้องการใช้เครื่องนี้ อ่าทีนี้ เรามาเปลี่ยนนิดนึงครับจาก l แปดศูนย์ห้า นะครับ การเชื่อมต่อผ่านเครื่อง l แปดศูนย์ห้า แต่เราจะให้ใช้ฟังก์ชันของ อาร์ สองเก้าศูนย์ ให้คลิกขวาที่เครื่อง l แปดศูนย์ห้า ครับ แล้วมา Printer Property มาที่แท็บ Advanced ครับ อ่าทีนี้เราจะมาเปลี่ยน driver นะครับ จากการเชื่อมต่อโดยใช้ driver ของ l แปดศูนย์ห้า เราก็มาเปลี่ยนเป็น นี่ครับ Epson Stylus Photo อาร์ สองเก้าศูนย์ Series นะครับ แล้วก็กดโอเค อ่าจะเห็นว่าตัวนี้ถูกเปลี่ยนไปเป็น อาร์ สองเก้าศูนย์ แล้ว นะครับ อ่าทีนี้เรามาลองสั่งปริ้นดูนะครับ ก็สำหรับไฟล์ที่ให้ไปนะครับ ก็จะมี สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ สำหรับ template ที่ให้ไปนะครับ จะเป็น template สำหรับ Photoshop นะครับ ก็จะเป็นไฟล์พวกนี้นะครับ ซึ่งเป็นไซส์ เอ สี่ นะครับ เป็นไซส์ เอ สี่ แต่ว่าจะมีการวางบล็อกสำหรับปริ้นบัตรไว้นะครับ ก็ถ้าจะปริ้นแผ่นเดียวก็ปิดแผ่นสองไว้นะครับนี่ครับ จะเห็นว่ามันเป็นมันเป็นพื้นสีขาวครอบทับรูปไว้เนาะทีนี้ผมอยากปริ้นแผ่นหนึ่งเนาะก็ เลือกตรงนี้ครับ ด้านข้างเนาะตรง layer ตรงนี้ก็คลิกขวาแล้วก็ replace content นะครับ ก็คือแทนที่แทนที่ไฟล์รูปเดิมที่ผมมีอยู่ ผมจะใช้รูปนี้ ผมก็แทนที่ลงไป ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ รูปนี้ก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมของบล็อกที่วางไว้นั่นเอง นะครับ สามารถปรับสามารถยืดอะไรได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ตรงบล็อกสีขาวตรงนี้จะเป็นบล็อกที่วางไว้แล้วว่ามันเป็นตำแหน่งของ ถาดนะครับ
ตรงนี้นะครับถาด PVC การ์ดนะครับที่เราใส่ต้องใส่ให้ครบทั้งสองนะครับ ต่อให้จะปริ้นแค่แผ่นเดียวก็ตามนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่นะครับ มันจะ error นะครับ มันมองมันต้องมองว่าเห็นครบทั้งสองนะครับ มันถึงจะปริ้นได้ แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกศรของถาดแล้วก็ของเครื่องปริ้นนะครับ ให้มันตรงกัน อ่ะแล้วก็มาสั่งปริ้น นะครับ สั่งปริ้นที่ Photoshop นะครับ อ่าเลือกเครื่องเป็น Epson Stylus Photo อาร์ สองเก้าศูนย์ Series นะครับ Print Setting ครับ ตรงนี้เราเลือก Best Photo นะครับ อ่า ส่วนช่องใส่นะครับ เราก็เลือกเป็น ซี ดี นะครับ ก็คือช่องใส่ ซี ดี อ่า Type นะครับ เราก็เลือกเป็น ซี ดี ดี วี ดี นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ขนาดถาดก็จะเป็น เอ สี่ อยู่แล้วนะครับ ก็สั่งปริ้นได้เลย อ่าส่วนที่หน้าจอจะขึ้น Error หรือว่า อ่า เครื่องปริ้น มีปัญหานะครับ หรือหมึกไม่ หมึกไม่มีอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราใช้เครื่องไม่ตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับ เราใช้เครื่องไม่ตรงรุ่น เพราะฉะนั้นก็ ปล่อยมัน Error ไว้แบบนั้นครับ ไม่เป็นไร ก็คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวถาดใส่กระดาษตรงนี้นะครับ ก็คือระหว่างที่ปริ้นบัตรก็ไม่ควรจะมีไว้นะครับ เพราะว่าบางทีมันพบช่องใส่นะครับ สองช่องเนาะ ก็คือทั้งถาด ซี ดี แล้วก็ถาดที่ใส่ชีตนะครับ มันให้มันมีแค่ถาดที่ใส่ชีตอย่างเดียว อ่า ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ถ้าจะปริ้นต่อนะครับ มันอาจจะมีเลอะขอบเล็กๆน้อยๆนะครับ เลอะขอบถาดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะปริ้นต่อก็ ทำความสะอาดด้วยนะครับ หาทิชชู่มาเช็ดตรงขอบด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเทียบกับสี สีมันจะซีดกว่าสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าสีที่อยู่หน้าจอคอมกับสีที่ปริ้นนะครับ โหมดสีมันไม่เหมือนกันเนาะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้บัตร PVC มาเรียบร้อยแล้วนะครับ งบประมาณที่ใช้นะครับ อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นิดๆนะครับ เพราะตัวเครื่อง ตัวเครื่องอยู่ที่ หมื่นกว่าบาทนะครับ ตัวเครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็เราต้องซื้อถาดแล้วก็ซื้อบัตร PVC ตัวนี้ด้วยนะครับ ผมซื้อมาค่อนข้างที่จะ เป็นแพ็คใหญ่นะครับ ซื้อมาเป็นพันแผ่นมันก็จะราคาถูกกว่า เนาะ ก็งบประมาณอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ประมาณนี้ครับ แล้วแต่ว่าเราจะได้ราคาเครื่องปริ้นมาเท่าไหร่ หมึกแท้ หมึกเทียบเคียงนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นหมึกแท้นะครับ อ่า โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ